ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมวันนี้วันจันทร์แล้วนะครับ 9:14 นาทีนะครับผม มาอย่างกับผู้ประกาศข่าวเลยครับวันนี้ครับอยู่กับผมครับ Nokgods Trainer ครับกับเจ้าฟูจิกิบานะครับแหม shiny ตัวนี้ครับ วันนี้ครับ เราจะมาวิวัฒนาการโปเกมอนตัวใหม่กันดีกว่านะครับเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับผมไม่สักครู่แล้วครับเช้าตรู่เลยครับผมใช้ สองเครื่องในการเทรดนะครับพยายามทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันยัง error อยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจะเป็นการเทรดแบบหน้าจอเดียวนะครับก็คือ ID หลักนะครับที่จะเอาตัวดีๆเนี่ยนะครับเข้ามานะครับตัวที่จะ เทรดมานะครับวันนี้ก็คือเจ้าอาชิมารินั่นเองนะครับผมอยากจะรู้ว่าร่าง3เนี่ยนะครับน่ารักขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะครับผมได้ตัวดีๆมาบ้างหรือเปล่านะไปดูกันเลย ครับก็นี่แหละครับผมมาแล้วครับพยายามเทรดกับ ID นะครับตอนนี้เทรดกับ ID สีน้ำเงินนะครับผม ใช้เป็นหน้าจอเดียวนะครับตัวที่จะเทรดมาก็เน้นเป็นเจ้าอาชิมาริครับตัวนี้ครับเราส่ง ตัวที่ไม่ค่อยดีไปให้ ID เด็กนะครับแล้วก็เอาตัวดีๆมานะ <laughs> เป็นวิธีการโกงแบบหนึ่งโอ้โหตัวนี้น่าเสียดายครับ น่าจะไว้เล่น PVP ได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับเทรดเพื่อที่จะเอาไว้วิวัฒนาการร่างก่อนนะครับตัวนี้ ก็ตัวที่ส่งเข้ามานะครับ จาก ID เด็กนะครับตัวนี้จำไม่ได้นะครับว่าเป็นตัวดีหรือไม่ดีนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เอานะครับตัวนี้ได้2 7,000 727ครับก็ไม่ดีนะครับผม โอ้โหก็ไล่หาเทรดไปเรื่อยเลยนะครับตอนนี้ เทรดอีกรอบนึงนะครับใน ID สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ID หลักกับ ID รองสีน้ำเงินนะครับผมเอาละครับตอบแบบสอบถามยังครับแหม ShopeePay นะครับ ให้ตอบแบบสอบถามนะ <laughs> โอ้โหขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ปิดแจ้งเตือนนะครับก็ระหว่างที่เทรดเจ้าอาชิมารินะครับเราก็ใช้เทคนิคการเทรดตัวอื่นๆบ้างนะครับผมเพื่อที่จะให้ระบบมันสุ่มๆมานะครับ เพื่อที่เราจะเทรดได้ตัวดีๆนะครับตัวที่ผม เน้นนะครับนั่นจะเป็นตัวที่1นะครับตัวที่3579นะครับเป็นเลขคี่ไปนะครับ ก็เป็นตัวที่ เป็นหลักที่ผมเน้นนะครับ ตัวแรกก็จะเน้นหน่อยตัวที่2ก็จะหาตัวกากๆมาเทรดนะครับตัวที่3ก็แล้วแต่สถานการณ์ครับ ถ้ากะว่ามันน่าจะเข้าแล้วนะครับก็จะเอาตัวดีมานะครับถ้ายังไม่เข้าก็จะเลยไปถึงตัวที่7ที่9นู่นเลยนะครับผมจะเน้นเทรดที่เลขคี่นะครับ เทคนิคส่วนตัวนะเพื่อนๆจะลองเอาไปใช้ดูก็ได้ครับแต่ว่าทั้งหมดนะครับอยู่ที่การสุ่มล้วนๆเลยครับอาชิมาริอีกตัวหนึ่งครับ ถ้าได้มาตัวนี้จะเป็น838เลยนะครับผม โอ้โหมาดูกันครับว่าตัวนี้จะมีลุ้นหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เทรดตัวกากๆไปเล่นๆไปแล้วครับ807นะโอ้ได้ลุ้นครับตัวนี้3ดาวครับเอาแล้วครับตอนนี้ต้องติดดาวไว้ก่อนนะตัวนี้เริ่มแล้วนะครับผม เริ่มจะมีเด็ดๆมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็เหมือนอีกหน้าจอหนึ่งจะหมดไปแล้วครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน ID ดีกว่านะครับผมไปเปลี่ยนอีก ID หนึ่งนะครับ เอาละครับรอบนี้มาอย่างรวดเร็วเลยครับสลับเป็น ID หลักสีแดงนะครับกับ ID รองที่เป็นสีเหลืองนะครับผมรอบนี้อาชิมาริเหมือนเดิมครับตัวนี้548นะครับ IV 100อีกฝั่งหนึ่งถ้าให้เรามาครับจะเป็น838นะครับผม มาดูกันครับว่าตัวนี้จะมีลุ้นหรือเปล่าเมื่อสักครู่เราได้ตัว800กว่าๆไปแล้วนะครับน่าจะวิวัฒนาการตัวนั้นได้นะครับแต่ดูเหมือนจะมีตัวดีๆอีกตัวหนึ่งนะผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนนะครับมาดูครับว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม อาชิมาริครับตัวนี้800กว่าๆไหมโอ้ย829ครับน่าจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับผม3ดาวครับแล้วก็ IV น่าจะอยู่ที่96โดยประมาณนะครับ เอาละครับเรามีตัวเด็ดๆไปแล้วนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่หน้าจอหลักกันแล้วครับแล้วก็มาวิวัฒนาการเจ้าอาชิมาริกันแต่ว่า candy ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกันครับผมไปหน้าจอหลักเลย เอาละครับผมก็กลับมาที่หน้าจอหลักแล้วครับกับเจ้าฟูชิกิบานะของผมนั่นเองนะครับผม ขออนุญาตจับสักหนึ่งตัวก่อนนะเผื่อได้สัก 500-600 นะอุ้ยนั่นไงครับ700กว่าเลยนะครับเจ้า ซูซุเคระนะครับผม ซูซุเคระ <laughs> ซูซุเคระ โอ้โห700กว่าเลยนะตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ อาจจะคลิปวิดีโอยาวนิดนึงนะครับมาเทรดให้เพื่อนๆดูครับแต่ว่าเทรดได้หน้าจอเดียวนะครับรอบนี้ ไม่เห็นถึง2หน้าจอเหมือนทุกครั้งนะครับผมเอาละครับเรามาดูเจ้าอาชิมาริตัวเมื่อสักครู่นี้กันดีกว่านะครับ อาชินะครับมาริ นะครับผมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราดูที่ CP สูงๆก่อนนะโอ้ก็เป็นตัวที่เทรดมาเมื่อสักครู่นี้แหละครับผม829นะครับตัวนี้นะครับ IV น่าจะอยู่ที่93ถึง95นะ97ไม่ใช่ครับน่าจะอยู่ประมาณ93 14ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหตัวนี้นะ นะครับ817นะตัวนี้โอ้ยตัวนี้ยังน้อยอยู่ครับแล้วก็ยังไม่ได้เทรดด้วยครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็น807ครับตัวนี้ก็3ดาวอีกตัวหนึ่งน่าจะแตะอยู่ที่80นะครับนิดๆนะ ก็แน่นอนครับเราจะวิวัฒนาการร่างเจ้าอาชิมาริในตัว829เลยครับผมเพื่อที่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับและ candy ตอนนี้มีอยู่ 177 ครับ น่าจะวิวัฒนาการได้ทั้ง 2 ร่างครับ เราไปวิวัฒนาการร่าง 2 กันเลยนะ โอ้โห เสียงหายนิดนึงครับ ขออภัยครับ ไปครับ วิวัฒนาการร่าง 2 กันเลยไป ยังไม่รู้ชื่อเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้ ร่าง 2 มันชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ว่าจำชื่อร่างหนึ่งได้แล้วนะครับ อาชิมารินั่นเองนะครับผมไปครับ ดูซิว่าจะสวยขนาดไหนโอ้โหอย่างน่ารักเลยครับโอ้โห ดูเหมือนเขามีชุดแบบ ซาฟารีอยู่ในตัวเลยนะโอ้น่ารักจริงครับ เกี่ยวกันไหมว่าเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ครับ เกี่ยวไหมเอ่ยครับ เกี่ยวไหมครับ 1,388 เลยนะครับ เดี๋ยวผมวิวัฒนาการร่างเจ้า ร่าง 2 ชื่อว่าโอชามาริครับอาชิมาริกลายเป็นโอชามาริครับมาดูกันครับว่าร่าง 3 เนี่ยนะครับจะสวยขนาดไหนนะครับ เห็น เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์มาว่ามันสวยมันน่ารักมากนะครับ มาดูกันครับว่าเจ้าโอชามาริร่าง 2 เนี่ยนะครับจะเป็นร่าง 3 และชื่อว่าอะไรและสวยขนาดไหนครับมา โอ้โห แหม อารมณ์คล้ายๆกับ เก้าหางเลยนะครับนะ เจ้า จิ้งจอกเก้าหางนะครับคิวคอนร่าง 2 มันชื่ออะไรนะครับ ผมลืมไปแล้วนะครับ 2,362 เลยครับ อาชิเรเน่นะครับผมอาชิเรเน่เรเนนะไม่มีไม่เอกนะครับอาชิเรเน่นะครับผม โอ้โหเป็นน้ำกับ fairy ครับแต่ท่าที่ได้มานะครับเป็น fairy กับพลังจิตนะครับผม โอ้น่ารักนะครับผมเกี่ยวกันไหมว่าจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ด้วยเนี่ยนะครับ ตัวผู้เป็นร่างเหมือนกันไหม น่าจะเหมือนกันนะครับ น่าจะไม่ได้แยกนะครับ ว่าตัวเมียตัวผู้นะครับ โอ้น่ารักมากครับ โอ้โหอาชิมาริครับ กับอาชินะครับเลเนนะครับผมโอ้โห เอาละครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ น่ารักมาก อารมณ์เหมือนแมวน้ำหรือว่าเงือกผสมกันเลยครับเนี่ย โอ้โหเอาละครับเพื่อนๆครับ ยังไม่มี shiny นะครับ ถ้ามี shiny ผมว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยเลยนะครับผม อาชิเรเน่ครับในคลิปวิดีโอนี้ครับวิวัฒนาการเจ้าอาชิมารินะครับเป็นโอชามาริใช่ไหมครับ <laughs> แล้วก็เป็นอาชิเรเน่นะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับกับเจ้าตัวอาชิเรเน่ตัวนี้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับขออภัยด้วยเสาร์อาทิตย์นะครับติดภารกิจไม่ได้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมเลยสำหรับวันนี้วันจันทร์นะครับขอให้เพื่อนๆทำงานอย่างสนุกสนานกันนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม9:25 น.สวัสดีครับผม